ไงนั่นไงใครอยู่ข้างหลังมึง
เออเห็นอยู่
อุ้ยไอ้ก้อนก้อนก้อนมานี่ก้อน ก้อนมานี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปืนตบปืนตบปืนตบ
สวัสดีครับผมไวโซเน่และตอนนี้อยู่ในเกม จี ที เอ กับ คานาเวิร์สเบียกบักทุยบักคิว อาร์ชาโด นัมเบอร์สิบสาม ใน ที่อะไรวะเนี่ย ในด่านทีมเดธแมทครับ เป็ดเลยชนะชัวร์ๆเนี่ย เป็ดไปร้อยหนึ่งเนี่ยเออ
นี่ใส่ไปสัก
เด้
พนันพนันมีตังค์อยู่พันเจ็ด ใส่ไปเลยพันเจ็ด
อ่า ไป
ทุ่มสุดตัว
ระวังเสียตังค์ฟรีนะ
นี่
ข่มไปก่อน
ตั้งร้อยหนึ่งเนี่ย
เอาวะเอาวะ
ไหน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 อยู่ไหน
ไม่บอก
ไหนบอกหน่อย เฮ้ยต้องย่องวะต้องย่อง
เปิดให้เก็บเลยเว้ย
ก่อนไปพร้อมกันเว้ย ตายก็ตายคู่
เชฟ เอาวะเขามีแผนวะ
ไอ้กองกู
ตี
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ย
เฮ้ย
ไอ้แผนเราดีว่ะ
ตายตาย
อยู่ไหนกัน
เรียบร้อย ไหนอีก
อยู่ข้างหลังมึง อยู่ข้างหลังมึง
ไหน เห็นมีเลย
ไปไหนแล้ววะ
เฮ้ยบูสแต็ก
เอ้า
กูกินยาอะไรเนี่ยเฮ้ย อ๋อเหมือนยาไม่ตายว่ะ เนี่ยมามามา
เดี๋ยวเดี๋ยวมีอย่างนี้ด้วยเหรอ
อยู่ไหน ยิงอยู่ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ยาไม่ตายเนี่ย
มียาไม่ตายด้วยเหรอ
มีมีมี นับเวลาถอยหลังอยู่เนี่ย มาให้ยิงหน่อย
กี่วิ อะ
นานาทีหนึ่งนาทีหนึ่ง
โอ้ยกอนวิ่งยาวเลย
อ้าว
เอาแล้วงี้ใครมันจะตายอ่ะ
ไม่มีใครตายอ่ะใครเวลาหมดก่อนก็ตายก่อนอ่ะ
เอ้ย
โอ้ย
ระวังเสียตังค์ฟรีนะ
ปืน
เด็ดไปหนึ่ง อ๋อครับเราต้อง ความเงียบ ต้องเงียบ เงียบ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 เดี๋ยวมาได้ยินเงียบเงียบ จะเอ๋
เฮ้ย นี่
จ๊ะเอ๋
โอ้ยโดนเอาปืนตบตลอดเลย
<laughs>
เฮ้ยกอนหายไปไหนวะ
หาไม่เจออะเฮ้ย ใครอยู่ข้างหลังวะ
นั่นไงนั่นไงใครอยู่ข้างหลังมึง
เออ เห็นอยู่
อุ้ยไอ้กอนกอนกอนมานี่กอน กอนมานี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปืนตบ ตบตบตบ
อ้าว ตายด้วยเหรอ
เอาปืนตบไง
อ๋อ
ไอ้กอนมันชักชักกระสุนอยู่เมื่อกี้ เสร็จพี่ชักกระสุนอยู่อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยใครวะใครวะ ข้างหลัง ข้างหลัง
เฮ้ย เฮ้ยนี่แน่
โอ้ย
นี่แน่
นี่ <laughs>
<laughs>